ก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะ วันนี้นะเราก็เข้ามาที่เกมใหม่ของค่าย PG กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะเราเอาทุนมาที่ 400 บาทเท่านั้นนะคะเพื่อนมาเดี๋ยวขอ หมุนอัตโนมัติไปเลยนะคะ สัก 30 รอบเนาะเบ็ด10 บาทกันก่อนเลยละกันนะคะ วันนี้เอาทุนมาแค่ 400 เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทุน 400 ของเรานะคะ จะสามารถทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะคะเพื่อนเพื่อนไหนที่รับชมรับฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ โอ้ ทุน 400 หายแวบไปกับตาเลยนะคะ เหลืออยู่แค่ 200 กว่าบาทเองตอนนี้ จะรอดหรือเปล่า ปึ๊บ โอเค ยังคงไหลลงมาเรื่อยๆ โอ้โห ได้มาแค่ 16 บาทเองนะคะ เฮ้ย โอ้โห scatter เข้าเฉย มา ได้ free spin มา 10 รอบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะคะเพื่อน โอ้โห มาคูณ2 หุยปึ๊บ 39 บาท มาอีก โอ้โห คูณมาอีก 20 นะคะ มาอีก 25 บาทนะคะเพื่อน ได้มา 84 บาทนะคะ เลยแค่ 4 รอบสุดท้ายเท่านั้น โอ้โห ปึ๊บ มาดีดอกนี้ 112 บาท โอ้โห มาอีก 60 บาทนะคะ โอเคมา เหลือแค่รอบเดียว โอ้โห คูณ 10 ไปดิ 400 โอ้โห ดอกเมื่อกี้นะคะ เอาดี big win มา ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวให้มันคำนวณก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อน โอ้โห super mega win มาดิ ได้มา 940 บาทนะ โอเคเลยแค่รอบเดียวนะเดี๋ยวหมด free spin รอบนี้เลิกเล่นเลยแล้วกันเนาะ ได้กำไรมา1,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ถ้าได้กำไรนี่ก็คือเลิกเล่นเลยนะเพื่อน โอเค 1,265 บาทนะ มา ก็เดี๋ยวเลิกเล่นแค่นี้แล้วกันเนาะนะได้กำไรมา1,000 กว่าบาทแล้ว ท่านเพื่อนนะชื่นชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยเนาะ โอเคมา พอเอาแค่นี้แหละ 1,494 บาทนะคะ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะเพื่อน